สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ต้นกสิภาพ่อแม่พี่น้องครับลงตรงลงตามาหาจับปลาข่อนนะครับวันนี้ต้นมาคนเดียวนะครับเนาะอันสองกับน้องดุกดิกครับวันนี้ก่อนเราบ่สำบายเนาะเพราะว่าเมื่อวานเมื่อก่อนนั้นเราขับรถอันทะแลกนะครับพี่น้องครับทะแลกกัน สามแยกกันเนาะล้มไปอีกรอบนึงเลยอันมือก็ไปขูดกันกับอัน น้ำบักจับอันนะเป็นแผล ต้นก็เลยสิได้มาลุยๆก่อนเนาะ ไปมาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ มื้อนั้นมาปลาเป็นยังไปน้ำเป็นยังมีหลายเลยพี่น้อง มาฮอดตรงนี้เนี่ยนี่ น้ำแห้งเป็นกองๆอยู่นี่ปลา เข็งน้อยครับ บางหม้องน้ำก็หลายหลายอยู่ได้ไปคั้นเอานำตอเฟียง ปลากระเดิด นะโอ้ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาข่อน้อยก็มี ปลาน้อยปลาเข็งน้อย โอ้นี่โอ้ตัวหนึ่ง โอ้ย เป็นกองๆนี่พี่น้องเป็นน้ำเป็นแห้ง นี่ ปลาข่อน้อยปลาเข็ง หาปลาแห้งบ่ดุกดิก ปลาตะมานำ ถ้าได้สตาร์ทรถขึ้นแล้วเพิ่นมานำมาโลดพี่น้อง นี่นะอู้ยกองอู้พี่นี่ตัวหนึ่ง นะ เอาหญ้าออกกัน ปลาข่อน้อยก็น้อยน้อยพี่น้องใหญ่กว่าปลาลูกคอกน้อยเดียว ปลาหมัดก็มี ปลาเข็งปลาเข็งแม่ใหญ่ก็มี แม่ใหญ่ๆเลย ปลากระเดิดหน่อย ยังปลาเข็งหน่อยตัวหนึ่ง เน่าละ เบิดแล้วพี่น้องแล้วไปย่างหาบวกใหม่ก่อน โอ้พี่น้องน้ำแห้งเบิด ตั้งเนี่ยตัวปลากวางอยู่หั่น ตายไปละนั่นพี่น้อง นั่นแล้วก็อยู่บนน้ำ เป็นจังไดล่ะโอ้ยจนน่ะ อ๋อได้อยู่ดินอยู่ อันนี้ ว่าได้ละอันนี้ล่ะ หมดขึ้นละ ตายเลยพี่น้องตัวนี้ ตาย โอ้ย มาสาเนาะครับอันนี้ล่ะ อันนี้ดินอยู่ นั่นแหละ ปลาดุก ยังอันนี้อยู่ครับนี่ยังนิ่มๆอยู่ อาจจะเพิ่งตายแต่ว่าบ่ทันได้ถือกินนะครับนี่นิ่มๆอยู่ ไปเลาะหาอีกครับพี่น้องครับ ดกดิกหาเบิ่งอีกเพิ่นพออิหยังบ่เพิ่น อิหยังล่ะดกดิก โอ้ยขี้งัว มา ดกดิกดกดิก มา แหมขี้งัวขี่ใหม่ๆว้าย มามามา มาพอบวกหนึ่งครับพี่น้องครับ อยู่แก่หน้าแต่ว่า ห้อยเพิ่นหาไปแน่แล้วล่ะนี่เพิ่นว่า แม่นห้อยควายมันลงมานอนกับบ่จักเป็นบวกเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีปลาอยู่เห็นไหมครับดุบดิบดุบดิบอยู่นะ แล้วตอนนี้สาน้ำออกเนาะครับจังค่อยจับเอา มาสิพาพี่น้องไปจับครับ ปลานอนดีตลาดด้วยพี่น้องครับ โอ้ตัวใหญ่เลย ปลาเข็งครับ พี่น้อง ตัวน้อง แล้วงมหานี่กันคนหมดตมครับ เห็นแต่หาง ปลาเข็งครับ มีคนมาจับไปก้อนนั่นแหละครับแต่ว่าเพิ่นอาจจะมุดตมนะครับ มันเลี่ยมน้ำกลนเพิ่น ตกใจเบิด ปลาเข็ง ยุงแดงเป็นไรเด้อ โอ้ยพี่น้องตัวนึง ปลาเข็ง นี่ยังกวางนี่พี่น้อง ปลาเข็งปลาเข็งนั่นนั่น โอ้พี่นะ ตัวบักแง่เลย นี่ตัวนึง โอ้พี่นะ กองอยู่ตรงนี้นี่เองตัวนี้ ปลาขอน้อยกับนี่ เปิดไป มีอยู่นี่สองตัวพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ นี่ตัวหนึ่ง แต่หาง มันรุ่นมาเบิ่งมีอีกนะครับนี่เสียบ่ครับเพราะว่าเพิ่นมุดตมนะพี่น้อง ตอนว่าต้นคือสิเอาบ่ได้เบิดซุตัวดอกเพราะว่าเพิ่นอยู่ในตมก็มี ปลาข่อน้อยปลาข่อน้อย มุมกล้องอาจจะแปลกๆแหน่เด้อครับพี่น้อง <laughs> มือหนึ่งอันขันปลามือหนึ่งจับกล้องเนาะ สั่นๆแหน่ก็ต้องขออภัยหลายๆครับ อันนี้ อุ้ยยุงแดงหลาย แล้วนี่แหละ นี่ปลาข่อน้อย เห็นไหม จับบ่ค่อยถนัด <laughs> มือเดียวเศร้าครับ อุ้ย ไหนอยู่ ปลาข่อน้อย หมดตรงที่ใส่อ๋อนี่พี่น้อง นี่ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ล่ะเพิ่นหมดตมมันสิดิดแต๊ดๆๆนะครับ เสียงมันสิมาก่อนเลยแหละ แต่ปลาข่อเพิ่นสิบ่นี่เนาะ มันสินิ่งครับปลาข่อ เนี่ยตกใจเบิด <laughs> ไปหาเบิ่ง บวกไม้ครับพี่น้องนำทางโดยน้องดุกดิก ไปหากินปลาแห้งมาแต่ทางใดบ่ แต่สตาร์ทรถได้โดดขึ้นรถก่อนหมู่เอารถ แล้วเขาสิไปไส ก็ได้มาเป็นหมู่นะครับเนาะ โอ้คนพี่น้องบวกหนึ่ง ลักษณะ น้ำแห้งเบิดละ เห็นปลาคอน้อยโดดขึ้นอยู่บางหัน นี่อยู่บวกน้อยๆนี่แหละครับนี่ แต่สิลองไปขันเบิ่งก่อนนะครับ ปลาคอน้อยมีปลาคอน้อยอยู่ครับนี่ ห้องเฟี้ยงสิ ปลาดุกปลาดุก นี่ เพิ่นน่ะ ปลาข่อน้อยก็มี พอได้เล็มอยู่ดอกครับ ดุกดิก หิวน้ำแล้วติ โอ้ ปลาดุกอีกแล้ว <laughs> ขี้ตมมันแม่นหัวปลาข่อ นี่จะแม่นปลาข่อ ปลาข่อน้อย ตกใจเบิด ตัวหนึ่งพี่น้อง บวกนี่เกือบตะมาบ่ทัน <laughs> ยังอยู่ซ้ำห้อยอัน น่ะมันเขียนลงมาเหลือซ้ำห้อยตีนควายนี่ครับพี่น้อง อุ้ย ปลากระเดือดปลาคอน้อย ปลาคอน้อยจักโตแล้วนี่ โอ้โห สอง ปลาคอน้อย เบิดแล้ว ตอนนี้เติมกันอยู่ครับ เดี๋ยวต้นกับน้องดุกดิกก็สิ พากันย่างออกไปหารถแล้วเด้อพี่น้องไกลเติบอยู่ ย่างเลาะหาปลาข่อน ถ้าบ่ได้พ้อบวกไว้เราก็ย่างเรื่อยๆนะครับพ้อก็จั่งได้เก็บเนาะ ลางหม้องก็บ่มีก็ย่างเลอะๆเลินๆไปเลยครับ ย่างไหลล่อง <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งปลานำกันครับ โอ้หลายอยู่เด้พี่น้อง ปลาเข็งมีแต่เนื้อใหญ่ๆ ปลาคอปลาดุกก็ได้เนาะ พอได้ปิ้งอยู่ดอกครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ต้นกับน้องดุกดิกก็สิขอตัวลากันไปก่อนนะครับสิกลับบ้านแล้วเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังรับชมคลิปอยู่มีสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับไปพอต้นกับน้องดุกดิกกับไอ้กรไม่กินหนาครับสวัสดีครับ ดุกดิก มาเด้อมีเฮียนแล้วเด้อนี่ โอ้ย ไปก่อนเด้อมีเฮียนก่อนเด้อดุกดิก